โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP Game นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Dummy Land นะทุกคน เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พกทุนมาที่ 30M นะครับ ก็ วันนี้มีแจกให้คนละ 1M นะครับ 10 ID นะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็เม้น ทิ้ง UID เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นสล็อตกันนะครับวันนี้ เรามาแก้ อยากลองเล่นกีเลนอะ เราจัดกีเลนหน่อยดีกว่า โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเล่นกีเลนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเค เริ่มเลย ร้อยหมุนก่อน ขอลั่นๆนะ สวยครับ อุ้ยได้เค ไหลๆลั่นๆ ขอแค่นั้น เอ โอ้โห เปลี่ยนเป็นอะไร สวยครับผม ไม่ไหลหน่อยอ่ะ scatter มา อยากเห็นแบบดอกสวยๆบ้างเนี่ย อุ้ย โอ้โห เกือบแล้ว อีกนิดเดียว มีวายเมื่อกี้แต่ว่าไม่มีตัวจ่าย 10 ช่องแรกสวยครับ แม่งลุ้นยากจัด มันคืออะไรวะ เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยลงมาดิ เฮ้ย มาปะ มาปะ โอ้โห ทรงมันได้นะเมื่อกี้ เราลดเบ็ดดีกว่านะครับทุกคน มันเริ่มจะไม่ใช่แล้ว มาหน่อยลูกพ่อ มาหน่อยลูกป้า เร็วแต่ก่อนเกมนี้ทำไว้ดีมากเลยนะ ไม่อยากจะโม้นะ แต่ว่าเกมนี้เคยจ่ายผม 2,000 ล้านอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่จ่ายละ สวย ไหลอีก ไหลอีก โอ้มันมีแต่แบบตัวไหลง่ายๆ แต่แม่งไม่ไหลไง หุย เฮ้ย ไอเหรียญ เหรียญ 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 สวยครับ ได้เหรียญ โห ได้แค่ล้านเดียวเองวะ ไหลปะ สวย หุย สวยดิ เงี้ย หุย หวานเจี๊ยบ รอบนี้มาที่2ล้านนะครับ ไหลปะ โห นึกว่าจะไหลอีก ไหลหน่อย ไหลหน่อย เกตเตอร์มาเลยก็ได้มา เสียเวลา มันนานเกินไปแล้ว นี่มัน5นาทีแล้วนะเฮ้ย มาเร็วมา สวย สวยได้ไหลอีก ได้ไหลปะ โอ้โห จบเลย หมดไปแล้วนะ 50 หมุน ไหลๆหน่อยครับ เหลือ20ล้านแล้ว อุ้ยยังไหลอยู่เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ย A1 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 ขอ A1 สวย อุ้ยหวานเจี๊ยบอุ้ยสวยสวยดอกนี้สวย อุ้ยดอกนี้ก็สวยอุ้ยเชี่ย อุ้ยไม่ได้เห็นนาน ลงปะลงปะ โอ้โหนึกว่าลงถ้าลงเนี่ยผมว่าจ่าย ถ้าลงอ่ะผมว่าจ่าย อุ้ยได้10ไงต่อ โอเค ขอไหลไม่ไหลวะเปลี่ยนเป็น K เฉยเลย โอ้โห หมดอีกแล้ว50หมุน ต้องมาแหละ ต้องมาแล้วแหละสวยงามครับ ผมมีแต่บวกว่ะไม่มีตัวคูณเลย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ มาต้องจ่ายด้วยนะ มาไม่จ่ายอย่ามา เดี๋ยวมันบอกเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอไม่มาแล้วก็ได้ อุ้ยโอเค อุ้ยไหล สวย สวยครับ อุ้ยสวยสวยสวยไหลอีกไหลอีก ไหลอีกปะสวยครับอุ้ยไหลไหลไหลขอเอช่อง3สวย เรายังเหลืออีก6หมุนนะครับกับคูณ13อุ้ยเชี่ย เอาดี อุ้ยไหลปะ ไม่ไหลนะ แต่ว่าเราบวก มาเยอะอยู่ อุ้ย9 ล้านแล้วว่ะทุกคน โอเค โอเค แบบอยากได้วายคู่อย่างเงี้ย เหมือนว่าผมจะไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยไหล โอ้ยเขียวตัวเขียวไม่มาว่ะ ฟรีเกมนี้จบที่ 15M นะครับ โอเคนะครับทุกคนเราได้กำไรมา 6M นะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันดีกว่าผมพอแล้วแค่นี้แหละผมเอากำไรนิดๆหน่อยๆนะครับเปิดเลย โค้ดของเราวันนี้นะครับก็คือ JIN นะครับ JIN W FT 5 H นะครับ โอเคนะครับถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ ผมก็โอเคขอกดเลยแล้วกัน อ้าว ทำไมรหัสไม่ถูกต้อง อ๋อไม่ใช่ I นะครับทุกคนเป็น L JLN นะครับ โอเค นี่นะอันนี้นะครับทุกคนไม่ใช่อันแรกนะ โอเคได้มาแล้ว 35,000 โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TNP Game ด้วยนะครับผม ผมขอลาก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ